คอละ1,200 1,200 โอ้ my god โอ้ my god ส่งพลังมา มา 1 2 3 ไป
จากกาชามันต้องมีเพื่อนคู่ใจเทพทู.com เติมเงินสะดวกคุ้มค่าปลอดภัย มีบัตรครบถ้วนทุกราคา ถ้าชอบคลิปให้กดไลค์ให้กำลังใจ สนับสนุนต้องกดลิงก์ครับจัดไป
มันวุ่นวายไป อ่ะ บอกไว้ก่อนนะว่า ตัวนี้เนี่ย มันมีหินตีบวกทั้งไอหินการันตีเนี่ยไอไม่ใช่การันตีไอ BSB เนี่ยทั้งหมด 77 อัน ตีหนึ่งครั้งเนี่ย มันกันได้ใช้ 11 อัน นี่ มันใช้ BSB ทั้งหมด 11 ก้อน มันก็เลยจะตีได้ทั้งหมด 7 ครั้ง เอามาก่อน อ่ะ มันจะตีแบบมีการันตีได้ทั้งหมด 7 ครั้ง อันนี้เดี๋ยวนะ ผมลองดูเปอร์เซ็นต์ก่อน เปอร์เซ็นต์ของมันก็คือ 20% อัตรา 20% ผมลองได้ทั้งหมด 7 ครั้ง แบบมีการันตี เอ้ย มีการแตก ก็คือถ้าตีแล้วมันจะไม่ลดลง มันจะไม่เป็นบวก 10 อะไรเงี้ย โอ้ยเฮียแม่ง <laughs> นี่เคาะละพันเท่าไหร่วะเนี่ยเชี่ย <laughs> เคาะละ1,200 1,200 โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะ เรามี HD 8 อันใช่ไหม เราเอาหมวกแลบไอ้ mechanic ไปสั่งเวยก่อนดีไหม <laughs> โอ้ย อ่ะ เราเอาโมแลบ MC ตีก่อน อันนี้คือถ้ามันขึ้นบวก 9 แล้วก็บวก 10 ไปเลยก็สบายใจ ถ้ามันลงมาบวก 7 เอาไว้ก่อน โอเคไหม ถ้ามันลงมา 7 เดี๋ยวค่อยว่ากัน บวก 7 ปุ๊บ ช่างแม่งเลย ช่างมันไปก่อน แล้วไปตีหมดแลบ SC เลย ถ้ามันขึ้น 9 กดต่อยัน 10 ผมต้องการหมดแลบ MC แค่บวก 10 ไม่ต้องการ 12 ช่างมัน ไม่ได้อวยนะครับ แต่บวก 10 ได้ก็ดีนะ เพราะฉะนั้น <laughs> ผมต้องการหมดแลบ MC เนี่ยแค่บวก 10 เท่านั้น มา ไปไปไป 1 2 3 ปึ๊บ บวก7พอเลย sc <laughs> แม่งสั้นจังวะ โอเค อ่ะการแตกเรียบร้อยใช่ไหมการแตกแล้วโอเคหินมาแล้ว เรียบร้อยเราสังเวยไปแล้วหนึ่ง เราสังเวยหมวกแลบไปแล้วอันหนึ่งให้เป็นบวก7ไปแล้ว มา การแตกทีละ11อัน คลิกละ 1,000 ไปขอพลังหน่อยทุกคน ชูมือ ตีไปอย่ากดปิดได้คุณนิวผมจะไม่ปิดผมจะตีอย่างนี้แหละนะ ทุกคน ชูมือขึ้น บวก12ไปเลย <laughs> ส่งพลังมา มา1 2 3ไป แม่งเอ้ย มันกดต่อได้ปะ อันนี้ก็แต่งอยู่ปะ กลับก่อนต้องกดใหม่ใช่ไหม โอเคกดใหม่กดใหม่เพื่อความมั่นใจโอเค ทุกคน ไม่นะโอเคเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก เกือบโอเคโอเค เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคโอเคโอเค มา ทุกคน เอาใหม่ส่งพลังมา มา หายไปแล้วหนึ่ง มา ส่งพลังมาเร็วทุกคน ใครอยู่หน้าจอมือถืออะไรชูมือไปนะครับใครขับรถจับพวงมาลัยเหมือนเดิมระวังไว้ <laughs> ใครยังขับรถอยู่ ไม่ต้องชูมือคนอื่นใครดูอยู่ที่บ้านเลยชูมือไว้1 2ส่งพลังมา หา ไป 1 2แล้วเว้ย1 2ไป yes yes วู้ ว้าว ทุกคน <laughs> ได้แล้ว โอ้ เย้ <laughs> ได้แล้วโว้ย จบภารกิจโว้ยเหลือหมวกแลบ MC ได้แล้วโว้ย หมดภารกิจแล้ว เฮ้ย MC ไง เหลือ MC นี่ไง นี่ MC ไง ลืมเลยเหลือ MC กำลังจะให้คุณตังทำคลิปเต้นเลยจบแล้วนะครับ <laughs> สตัง3 วิ กันแตะหรือตีต่อเลยยังจบ นี่ไงพี่แบงค์มา <laughs> เก่งมาก12เลขไม่สวยเดี๋ยว มันสวยแล้ว อันหนึ่ง อันนี้ใช่ไหมตีขึ้นมากลับมาเป็นอันนี้ก่อน ตีกลับมาเป็นบวก10ก่อน อันนี้ใส่หินธรรมดาได้กันแตก ไป ปั๊บHD ธรรมดาเรื่องปกติสิวสิว เฉยเฉย ไม่เดือดร้อนนี่แหละธรรมดา จบไป1 2 ซ้ำไป จบงานเอ้ยต่อ ไปปิดงาน โอ้โห พอแล้วกันแตกโอ้โห HD หมด <laughs> กูจะมาจบที่อันนี้ไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย นี่ขึ้นต่อ หินหมดแป๊บ <laughs> สบายใจแล้ว เดี๋ยว อ่ะซื้อแบบก้อนเดียวก็ได้อ่ะ ซื้อแบบก้อนเดียวสบายใจอ่ะลองดูก่อน เผื่อก้อนเดียวธรรมดาไม่ต้องแบบไปนั่งซื้อทางกล่องใช่ไหม ลองดู ไปทีเดียว เอานะเอาทีเดียวนะ ปิดจ็อบการันตีไม่ต้องใช้ช่างมัน1 2ไป ซื้อกล่องก็ได้วะ อันนั้นอีลู เอลิท แล้วไม่ต้อง HD ดิ HD Oricon HD Ilunium นี่ซื้อมาอันหนึ่ง ใช่ไหม HD Ilunium นี่ซื้อไป อ่ะยอมซื้ออันนี้ก็ได้ <laughs> เข้าเนื้อกระแตกอันนี้นี่ไม่ขำเลยนะ แล้วก็ไป จบเรียบร้อยอะโธ หมดแล้ว กิจกรรมตีบวกผมไม่ต้องทำไปแล้ว win น่ะ winner รู้จักไหม ผมคือผู้ชนะครับ ธรรมดาโอ้เรื่องปกติ อันนี้คือเหมือนแบบ เหมือนแบบขับรถแบบหลังบ้านอะขับรถแบบในถนนหน้าบ้านอะไรเงี้ย สนามซ้อมผมอะแค่นี้ เรื่องปกตินะครับ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกอันนี้คือแบบว่าน้ำเสียงอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องแบบว่า บิ้วเฉยบิ้วเฉยนะครับ ไอ้เรื่องพวกนี้แบบชินแล้วธรรมดา เหมือนขับรถชนวิวอะไรเงี้ย เรื่องปกติมากครับ